ช่วงของนานาวันนี้นะคะทนกระแสคนชอบทานโทสต์ไม่ไหวแล้วคุณเมื่อก่อนเนี่ยตอนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วพวกขนมปังโทสต์ใส่คาราเมลโปะไอติมนี่ดังมากแต่ปัจจุบันเนี่ยนะโทสต์ที่ twist ความเป็นขนมไทยเข้าไปนี่ดังสุดๆเลยช่วงของนานาวันนี้นะคะเป็นเมนูโทสต์ครีมข้าวเปียกกะทิข้าวโพดค่ะแต่งหน้าแบบจัดเต็มด้วยข้าวเปียกนะคะนานาใช้ข้าวของคุณพ่อเนี่ยมาทำใส่ซอสกะทิแล้วก็มีข้าวโพดชิ้นโตๆที่ burn ไฟหอมๆเข้ากันมากๆเลยล่ะคุณผู้ชม
วันนี้เป็นของหวานแบบนุ่มๆอร่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
เขาจะมีสองสี
สองสี
เต็งก้าเขาก็จะต้องชนกัน
ชน
อ่า
ก็คือถ้ากินหนึ่งคำนี่คือได้ถึง2รสชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายๆด้วย
ส่วนช่วงของอาจารย์เมย์และเท็ดดี้นะคะก็มีเมนูพุดดิ้งมาฝากเขาเป็นพุดดิ้งเนื้อเนียนกลมกล่อม1คำได้2รสชาติทั้งช็อกโกแลตและกาแฟเลยนะบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าทั้ง2เมนูวันนี้แนะนำให้คุณผู้ชมนำสูตรของพวกเราไปลองทำทานกันค่ะติดตามชมกันได้ในรายการคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ ช่วงของนานาวันนี้นะคะทนกระแสคนชอบทานโทสต์ไม่ไหวแล้วคุณเมื่อก่อนเนี่ยตอนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วพวกขนมปังโทสต์ใส่คาราเมลโปะไอติมนี่ดังมากแต่ปัจจุบันเนี่ยนะโทสต์ที่ twist ความเป็นขนมไทยเข้าไปนี่ดังสุดๆเลยวันนี้ก็เลยมาเอาใจสายคอนเทนต์นะคะมาทำโทสต์ครีมข้าวเปียกกะทิข้าวโพดกันค่ะ โทสต์ของเราซื้อขนมปังเจ้าที่ชอบมาจากนั้นกด เว้นขอบแบบนี้ เพื่อให้ตัวเนื้อตรงกลางของเขาเนี่ยนะคะมีแอ่งแล้วเราจะได้ใส่ข้าวเปียกของเราลงไปข้าวเปียกเนี่ยเป็นขนมรุ่นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งนานาเองกินนานาก็ยังว่ามันยังอร่อยอร่อยกดลงไปแบบนี้นะคะเราจะได้เหมือนเป็นชามอย่างนี้เนาะ จากนั้นนำเข้าเตาอบค่ะ Air Fryer ก็ได้ที่บ้านใส่เข้าไปเลย แบบนี้ ระหว่างรอขนมปังของเรากรอบนะคะเรามาทำข้าวเปียกกันค่ะ ข้าวเปียกของเราเริ่มจากการใส่นี่เลยกะทิค่ะอัมพวากะทิ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด เกลือป่น อันนี้ใช้เป็นเกลือไทย แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะข้าวเปียกของนานาใช้ข้าวเจ้าสูตรผสม5สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะข้าวของคุณพ่อผ่านการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถันหุงง่ายข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุน สังเกตว่าเรายังไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าถ้าเกิดใส่น้ำตาลลงไปตอนนี้ข้าวยังไม่สุกนะคะข้าวจะแข็งแข็งกินไม่ได้แล้วต้องต้มข้าวกับกะทิแล้วก็ใส่เกลือลงไปก่อนจนข้าวของเราเริ่มสุกนะเราถึงใส่น้ำตาลลงไป คนส่วนผสมเรื่อยๆนะคะเพราะว่ากะทิเนี่ยถ้าเกิดไม่คนก็จะไหม้นะแล้วเดี๋ยวรอจนข้าวเริ่มบานแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลทรายค่ะ ข้าวสุกแบบนี้แล้วนะคะเติมน้ำตาลทรายค่ะ อย่าตกใจโอ้โหน้ำตาลเยอะจังใช่น้ำตาลเยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้กินหมดหม้อเนอะเราก็แบ่งกันกินความสุขอยู่ที่ขนมหวาน คุณจะสังเกตว่าสีใสขึ้นแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายแล้วคนจนน้ำตาลทรายละลายทั้งหมดปิดไฟ และใส่ข้าวโพดต้มสุกลงไปค่ะ จากนั้นเราจะพักเขาทิ้งไว้สักครู่เดียวนะเรามาทำตัวหน้ากะทิข้นๆสำหรับรับประทานคู่กันค่ะ หน้ากะทิของเราแน่นอนก็ต้องใช้อัมพวากะทิ 100% ค่ะขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด ใส่กะทิใส่เกลือไทย ใส่แป้งข้าวเจ้า สังเกตว่ายังไม่ตั้งไฟนะ ใบเตยมัดปมค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนให้แป้งข้าวเจ้าละลายในน้ำกะทินะคะแล้วเราค่อยเปิดไฟวิธีการนี้จะทำให้ตัวกะทิของเราเนี่ยนะคะเนียนแล้วก็ไม่มีตัวแป้งเป็นลูกๆค่ะแล้วเวลาใส่พวกแป้งเข้าไปสิ่งที่จะสามารถทำให้ตัวแป้งของเราเนี่ยนะคะไม่มีรสชาติที่เป็นแป้งๆเหมือนไม่สุกก็คือต้องคนจนกระทั่งส่วนผสมของเขาเดือดจริงๆไม่เช่นนั้นแล้ว1กะทิเสียไว2ไม่อร่อยด้วยเพราะมันเป็นรสแป้งๆเนาะ ซอสกะทิเดือดแบบนี้ใช้ได้แล้ว ยกลงมาจัดจานกันค่ะ ตักข้าวเปียกของเรานะคะลงไปในขนมปังของเราเลยแบบนี้ หูยหอมมากอะแบบหอมกะทิสุดๆ ข้าวเปียกวางแล้วจากนั้น ใส่หน้ากะทิของเราลงไปค่ะ กะทิเนี่ยหอมอยู่แล้วแล้วที่สำคัญมีรสเค็มๆดีมากๆ เสิร์ฟคู่กับข้าวโพดย่างเนยแบบนี้ ตกแต่งด้วยใบเตยค่ะ โทสต์ครีมข้าวเปียกกะทิของนานาเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะเนี่ยเอาใจสายคอนเทนต์เลยเพราะว่าข้าวเปียกแสนอร่อยเสิร์ฟมาในรูปแบบของโทสต์แบบนี้ที่สำคัญมีข้าวโพดกรุบๆกับๆในเนื้อแล้วก็มีข้าวโพดย่างเนยหอมๆข้างบนด้วยลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะรับรองความอร่อยเลยล่ะ
คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับเมนูแสนอร่อยของหม่ามี้แล้วก็เท็ดดี้อีกเช่นเคยนะครับหม่ามี้ครับ วันนี้เป็นของหวานแบบนุ่มๆอร่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเมนูว่าอะไรครับ
Coffee and Chocolate Pudding เขาจะมีสองสี
สองสี
เต็งก้าเขาก็จะต้องชนกัน
ถ้ากินหนึ่งคำนี่คือได้ถึง2รสชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายๆด้วย ขั้นตอนแรกเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเมนูวุ้นหรือว่าพุดดิ้งต่างๆเนี่ยอันนี้คือส่วนผสมที่สำคัญมากๆเลยนะครับผงวุ้นตรานางเงือกนะครับเคล็ดลับของเขาก็คือเมื่อนำผสมกับของเหลวแล้วนะครับจะละลายตัวได้ดีนะครับที่สำคัญเวลาทำเป็นวุ้นหรือพุดดิ้งเนี่ยเขาเซ็ตตัวสวย texture ก็จะดีนะครับสูตรของเราในวันนี้นะครับใช้ผงวุ้นตรานางเงือกอันนี้นะครับ1ช้อนโต๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละแต่อันนี้สำหรับส่วนผสมวุ้นรสอะไร
กาแฟค่ะ
กาแฟนะครับ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นส่วนผสมของเรานะครับมีน้ำตาลทรายนะคุณผู้ชม
น้ำตาลทราย
ตามด้วยกาแฟนะครับ วานิลาผงนะครับ มีเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
เกลือ
แล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะครับหลายคนถามว่าเอ้ยทำไมเวลาเราทำวุ้นน่ะเราต้องใส่ส่วนผสมที่เป็นแป้งด้วย
คือสมมติเรามีแป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงบางทีเวลาเราคนใช่ไหมคะเขาจะไม่แยกชั้น
ไม่แยกชั้นเหมือนเป็นตัวเชื่อมกันเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคแล้วทำให้แบบเนื้อเนียนด้วยขึ้นไหม
เนื้อเท่ากันหมดเลย
โอเคได้ครับ
เต็งก้า texture ของเขากินเข้าไปใส่แล้วนุ่มๆ
เนียนๆนุ่มๆ
เออ
โอเคจากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้อัมพวากะทิ 100% นะครับจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยให้หลากหลายไม่รู้จบเลยนะครับเมนูที่สร้างสรรค์นี่ต้องแบบนี้เลยนะครับอัมพวาเขาสนับสนุนเลยนะครับ แล้วดูนะฮะคล้ายกับกะทิคั้นสดๆเลยนะครับสีขาวสวยแบบนี้เลย คนให้เข้ากันก่อนนะครับสังเกตอาจารย์เมย์ยังไม่เปิดไฟนะ
ใช่
เอาละแล้วก็สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมผมจะใส่เนยสดลงไปนะครับ
เสร็จแล้วนี่เราเปิดไฟเลยนะ
คนจนเข้ากันจากนั้นก็เปิดไฟได้เลยนะครับ แน่นอนนะฮะสูตรของอาจารย์เมย์การทำวุ้นแต่ละครั้งต้องมั่นใจว่าส่วนผสมเดือดและเดือดจนถึงตรงกลางด้วยถูกไหมฮะ ผมวางไว้ก่อนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง
นี่
แต่ก่อนที่เราจะวางพิมพ์นี้ต้องล้างนิดนึงเนาะ
ต้องหมาดๆ
มา
เรียบร้อย
บางทีกาแฟนะเราเป็นเม็ดใช่ไหม เราบางทีสมมุติเราไม่ได้ไปทุบเขาเราก็ต้องแช่ไว้ก่อนให้เขาคลายก่อนถึงเราถึงจะตั้งไฟ
เขาถึงจะละลายได้
ใช่ เดือดแล้วต้องให้เขาเดือดถึงตรงกลางนะ
เอาละครับ โอเค เอาละครับได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะถ่ายส่วนผสมลงไปในถ้วยตวงเนาะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะเทลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ อ่ะได้แบบนี้ยังไงต่อ
ปล่อยให้เขาเซตตัวช่วงที่เขาเซตตัวอยู่ใช่ไหมเราก็เตรียมส่วนผสมที่สองค่ะ
ระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำในส่วนของช็อกโกแลตพร้อมๆกันครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของพุดดิ้งช็อกโกแลตนะครับคุณผู้ชมคล้ายกันกับตัวพุดดิ้งกาแฟเลยนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับสำคัญมากๆเลยผงวุ้นตรานางเงือกนะครับ อันนี้ก็ใช้1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะฮะพุดดิ้งของเราจะเซ็ตตัวสวยงามเลยล่ะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ
1 ช้อนโต๊ะ
ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะวานิลาผงนะครับคล้ายๆกันเลยแต่ว่าอันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นผงโกโก้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนะครับทำไมอันนี้ต้องมีน้ำตาลทรายแดงเพิ่มเข้ามาครับ
รสชาติก่อนที่จะใส่อย่างอื่นใช่ไหมขอคนก่อน
เอาละ
เพราะเวลาโกโก้ผงเจอน้ำตาลใช่ไหมเวลาเดี๋ยวมาใส่อะไรที่เป็นน้ำใช่ไหมเขาจะเข้ากันได้ง่าย
จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใช้อัมพวากะทิ 100% นะครับนี่ครับ ดูสีนะฮะคุณผู้ชมขาวสวยงามเลยเหมือนกะทิคั้นสดเลยนะครับ
เราเห็นไหมเวลาเราคนแป๊บเดียวเองทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันเลย
เพราะว่าตัวน้ำตาลทรายกับโกโก้เมื่อกี้เหมือนเราไปช่วยกันแบบกระจายจนทั่วก่อนเนาะ จากนั้นนะครับเหมือนกันเลยนะครับเนยสดชนิดเค็ม โอเคเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วเปิดไฟเลยนะ
เอาละครับต้องเดือดแบบนี้นะคุณผู้ชมนะนี่โอ้โหเอาละอ่ะจากนั้นก็จะเทส่วนผสมนะครับลงในถ้วยตวงเหมือนเดิมเลย
พอเดือดแล้วปิดไฟเลย
เอาละครับส่วนผสมพุดดิ้งช็อกโกแลตนะครับเทลงไป จากนั้นนะครับก็จะใส่เต็มพิมพ์เลยเมื่อกี้วางเฉียงๆอาจารย์เมย์รอบนี้ปรับมาตรงละ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ จะให้เขาติดกันให้สวยงามไม่หลุดคือส่วนที่สองต้องร้อนจริงๆค่ะแต่สมมุตินะเราไม่ร้อนใช่ไหมปล่อยให้เขาเย็นใช่ไหม
อ๋อก็คืออันนี้
เดี๋ยวมาเวลาเราออกมาใช่ไหมเขาจะแยกเป็นสองชั้นให้เราเลย
ไม่ติดกัน
ไม่ติดกันใช่
อ๋อแปลว่าต้องรีบทำ
ถูกต้อง
ถ้าโถก็ชวนคุย ก็คือส่วนผสมที่2ก็คือพุดดิ้งช็อกโกแลตเนี่ยร้อนๆรีบเทลงไปเลยครับเขาจะได้ติดกัน
ค่ะ
ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัว
เซตตัวแต่ก็เข้าตู้เย็นให้เขาแข็งตัว
เข้าตู้เย็นนะครับ พอเรียบร้อยปุ๊บนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟพร้อมๆกันแบบเย็นๆเลยนะครับคุณผู้ชมกับพุดดิ้ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
Coffee and Chocolate นะครับ ได้ออกมาปุ๊บนะครับเราก็จะตกแต่งด้วย ดอกไม้ไอซิ่งสวยๆแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกับเมนูของหมอมีและก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับ Coffee and Chocolate Pudding นะครับน่ากินมากๆเลยที่สำคัญนะครับเทคนิคต่างๆที่อาจารย์เมย์ใช้ในวันนี้นะครับดูครับสวยงามจริงๆต้องบอกว่าพุดดิ้งสูตรนี้ของหมอมีนะครับโอ้โหเนื้อเนียนมากๆนะครับที่สำคัญหอมกลมกล่อมจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตแทบจะเป็นพุดดิ้งมอคค่าเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่เราแบ่งเป็น two-tone ใครที่เป็นแบบสายชื่นชอบกาแฟหรือคุณที่ชื่นชอบช็อกโกแลตนะครับเจอพุดดิ้งอร่อยๆแบบนี้ผมว่าโอ้โหต้องยอมจริงๆนะครับดูแล้วอย่าลืมทำตามกันเยอะๆนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเต็มอิ่มถึง2เมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของหมอมีแล้วก็เท็ดดี้นะครับ Coffee and Chocolate Pudding นะครับหรือว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับอันนี้เขาก็แอบมาทำของหวานเหมือนกันนะ <laughs> โทสต์ครีมข้าวเหนียวเปียกกะทิข้าวโพดเรียกได้ว่าน่ากินน่าอร่อยทั้ง2เมนูเลยนะครับคุณผู้ชมดูอยู่วันนี้นะครับอย่าลืมทำตามกันเยอะๆนะครับความอร่อยแบบนี้นะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับในรายการคาวหวานสำราญใจนะครับทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับจดสูตรกันไม่ทันนะฮะเข้าไปตามดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ